มลเขต เจ้าคณะตำบลนากลาง เจ้าอาวาสวัดนาใหญ่ของเรา ท่านได้ ร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท อายมสาธุพร้อมกันอีกสัก3 ทีดังๆโยมเอาสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิอนุโมทามิ
นิมนต์พระครู ธรรมวรนิมิต
สารนังคัจฉามิ
คณะธรรมนิมิต
ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าจะขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมา
สัพพัญญู
ตรัสรู้เบิกบานแจ้งส่องในธรรม ข้าจะขอน้อมนำคำสอนแห่งพุทธา ผ่านห่วงวัฏฏะวายวนนิวรณ์ พระเมตตาสั่งสอนคนทันเทวดา ละซึ่งกิเลสบริสุทธิ์เมตตา วิชาจรณะ สัมปันโน
อิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเช มิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ กาติยัมปิมายังมันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
สาธุกัสสะอะมะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ทุกขวินาสายปริตังโรธมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพยวินาสายปริตังโพธมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายปริตังโพธมังครัง
วนมิตังสเมตาปทันตา อวิกิตจิตาปริตังภนันโต สัพเพกาเมจโรเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทตคาเมตโลวนาคหาเนเคหาวตุมิเขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ สัมพุทเธ อัฏฐวิสสัญจะ ทวาทสัญจะ สหัสสะเก ปัญจะสะตะสหัสสานิ นะมามิ สิระสา อะหัง เตสัง ธัมมัญจะ สังฆัญจะ อาทะเรนะ นะมามิหัง นะมะการานุภาเวนะ หันตวา สัพเพ อุปัททเว อเนกา อันตราย สะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ส Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccappavatto sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sakkatvā buddharatanaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgha bhavantu te.
Āsavakkhayāvahaṃ hotu. Dutiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ paccayadānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Namo tassa bhagavato.
พระครูพัฒนธรรมพินิจ เจ้าอาวาสวัดหนองบอน ประธานฝ่ายสงฆ์จัดงานประจำปี 2568 คณะสงฆ์เถรานุเถระ ทุกๆรูป เจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น คณะกรรมการบ้านคณะกรรมการวัด ทุกๆท่านทุกๆคน วันนี้ มงคลวันนี้เป็นมงคล วันมงคลวันศรีวันดี ทางวัดทางบ้าน ร่วมกัน จัดงาน บุญพิธีงานประจำปี เพื่อหารายได้ เป็นกองทุน ที่จะบูรณะ อุโบสถ อุโบสถมันชำรุดทรุดโทรม ทางเจ้าอาวาสกรรมการวัดก็มีโครงการมีนโยบาย ที่จะ บูรณะกับท่านพระครูภัทรว่า น่าจะสร้างใหม่เลยนะ <laughs> น่าจะสร้างใหม่เลย สร้างใหม่ให้มัน ยาวมันกว้าง ใหญ่กว่านี้ อันนี้ขององค์กรหลวงปู่โหม หลวงปู่โหมเป็นผู้ ลงหลักปักฐานเอาไว้ ยังไม่เสร็จท่านก็มามรณภาพก่อน มีพระคุณเจ้าหลายรูป ทำต่อกันมาจนเสร็จจึงมี หลวงพ่อ พระครูถาวรกิจจารักษ์ ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอ สูงเนินสมัยนั้น อาจจะยังเป็นพระประหลัดคงอยู่นะ ท่านก็มา สนับสนุนมา ดูแลควบคุม ดำเนินการ อะไรอย่างนี้เลย ถึงอาจารย์บูนี่ด้วยเนี่ยมาผูก พัทธสีมาฝังลูกนิมิต เนี่ยอาจารย์บูทายกเนี่ย ในดีกาบู <laughs> ว่า ผูกสีมาเสร็จแล้วซึกจ่อยวันนั้น ออกจากสระออกจากหนองบอนไปอยู่บ้านเฉย <laughs> อนุโมทนาบุญกุศล พรุ่งนี้ไม่ได้มาฉันให้เราเด้อโยมเด้อ พรุ่งนี้ไม่ได้มาฉันให้หรอกมีภาระจะไป ประชุม วัดป่าศรัทธารวมก็ให้ไปถึง 2 โมงเช้า ก็ขออนุโมทนาสาธุ งานบุญวันพรุ่งนี้วันมะรืน ก็ขอให้ได้เรียบร้อยและให้สำเร็จความประสงค์จงทุกประการ ทั้งพระทั้งโยมก็มีกำลังกายกำลังใจที่ดี ที่จะร่วมกันประพฤติปฏิบัติทำหน้าที่ดำเนินการงานมงคลของเรานี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก็ขออนุโมทนา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กุศลศีลทานภาวนาสัมมาปฏิบัติที่คณะสงฆ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไป จงเป็นพลวปัจจัยเกื้อกูลหนุนนำให้ทุกท่านปราศจากทุกข์โศกโรคภัย มีความสุขกาย มีความสบายใจ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จตามความมุ่งมาดปรารถนา จงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพ ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง รัตนะ Tayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasotthī bhavantu te.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Namo tassa bhagavato. ข้าจะขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมา
สัพพัญญู
ตรัสรู้เบิกบานแจ้งส่องในธรรม ข้าจะขอน้อมนำคำสอนแห่งพุทธา ผ่านห้วงวัฏฏะวายวนนิวรณ์ พระเมตตาสั่งสอนคนธรรพ์เทวดา ละซึ่งกิเลสบริสุทธิ์เมตตา วิชชาจรณะสัมปันโน ขอแด่องค์สัมมาสัมพุทโธ
2,000
ว่าขึ้นนะโม
อนุโมทนาบุญ กับโยมผอ.
วกาติตัสสะ
จิตตาที่หนองสัง
องค์รัตนา
อายุเท่าไหร่แล้วที่จำไม่ได้
แห่ง
ร่วมทำบุญกับทางวัดหนองบอน
ธรรม พุทธังสารณัง
เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทนะครับ
คัจฉา
200 ดอกเนาะ
ขอเชิญร่วมงานมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ โครงการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ทอดผ้าป่าสามัคคี งานประจำปี 2568 ณ วัดหนองบอน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ 24 และ 25 มกราคม 2568 วัดหนองบอน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บริษัทห้างร้าน พ่อค้าประชาชนชาวบ้านหนองบอน บุตาต้อง ได้จัดโครงการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม อบรมสมถวิปัสสนากรรมฐาน บำเพ็ญบุญกุศลทอดผ้าป่าสามัคคี ปิดทองพระประธาน อธิษฐานจิตขอพรหลวงปู่ดำ พระประธานประจำวัดกับหลวงพ่อโหม วรธมฺโม อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองบอน ใส่บาตรพระประจำวันเกิด ถวายสังฆทาน ซื้อโฉนดที่ดินถวายวัด และสอยดาวชิงรางวัลมากมายหลายอย่าง เพื่อนำปัจจัยสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์ ทำนุบำรุงอุโบสถ และเสนาสนะภายในวัดหนองบอน กำหนดการวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 เวลา 6:30 น.ประกอบพิธีเปิดงานทอดผ้าป่าสามัคคี ประสานความสามัคคีในชุมชนตำบลนากลาง เวลา 7:39 น.เปิดให้บำเพ็ญบุญกุศลต่างๆ เช่นทอดผ้าป่าสามัคคี ปิดทองพระประธาน อธิษฐานจิต ขอพรหลวงปู่ดำ พระประธานประจำวัด กับหลวงปู่โหม วรธมฺโม อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองบอน ใส่บาตรพระประจำวันเกิด ถวายสังฆทาน ซื้อโฉนดที่ดินถวายวัด และสอยดาวชิงรางวัลมากมายหลายอย่าง กลางคืนพบกับมหกรรมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำวงใหญ่ ใจเกินร้อย บอย ศิริชัย เจ้าตำรับลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น เสนอตัวรับใช้ตามคำเรียกร้องของแฟนๆ
เสียงร้องล่องลมมาหนุ่มเมืองมาหามอบใจให้แฟน ร้องลำไปทุกทั่วแดน พระเอกหมอลำขอนแก่นแฟนให้แรงใจ
พลาดไม่ได้ ลืมไม่ได้ ต้องงานประจำปีวัดหนองบอน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 เวลา 7:39 น.เปิดให้บำเพ็ญบุญกุศลต่างๆ ทอดผ้าป่าสามัคคี ปิดทองพระประธาน อธิษฐานจิตขอพรหลวงปู่ดำ พระประธานประจำวัดกับหลวงพ่อโหม วรธมฺโม อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองบอน ใส่บาตรพระประจำวันเกิด ถวายสังฆทาน ซื้อโฉนดที่ดินถวายวัด และสอยดาวชิงรางวัลมากมาย กลางคืนท่านจะได้พบกับความสนุกสนานยิ่งใหญ่อลังการ หนึ่งรายการยักษ์หนึ่งรายการใหญ่ ท่านจะได้พบกับความยิ่งใหญ่มโหฬารในรอบปี กับหมอลำเสียงวิหค รวมศิลปินหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร หมอลำรุ่นใหม่ โชว์ยิ่งใหญ่สุดอลังการ พลาดไม่ได้ ลืมไม่ได้ ต้องงานประจำปีวัดหนองบอน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา รายได้ทั้งหมดสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างอุโบสถทดแทนหลังเก่า และปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ ณ วัดหนองบอน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา อย่าลืม อย่าพลาด ไปบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล ให้สนุกได้กุศลแรง ต้องงานประจำปีวัดหนองบอน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ร่วมบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 327 055 6136 ชื่อบัญชีวัดหนองบอน ติดต่อสอบถาม ร่วมบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี โทรศัพท์ 095 209 7190 พระครูภัทรธรรมพินิจ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดหนองบอน จองพื้นที่ขายสินค้า โทรศัพท์ 098 207 7174